เรื่อยเปื่อย ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้าดำไม่รู้เลย เธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ แต่สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
ทำไมทำไมถึงนั่งเครื่องนี้ครับ
อย่าโกรธเลยนะ
วันนี้รู้สึกอากาศหนาวมากแล้วก็
คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา
อากาศเหมือนร่างกายมันชื้นข้างในอะค่ะ ก็
ครั้ง
อ่า
เลย
หลังจะ
มานั่ง
แล้ว
ไม่มา
แล้วมันช่วยอะไรครับเครื่องเนี้ย
ถู
ช่วยในเรื่องแบบว่า
ก
ไล่ความชื้นของร่างกายให้มันแบบว่าสุขภาพ
ไปครับเพลงแรกครับเพลงช้าๆสักนิดหนึ่งในการกับของพิเศษโลโซ
ครับผม นี่นะครับสำหรับคนที่เคยใช้นะครับ มางานบวช มางานบวชก็นั่งนั่งเครื่องนี้ได้นะครับ
ชุดนี้มันชุดตกแดงนะ
โอเคครับ นี่ครับเจ้าภาพงานบวช ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปต่อไปต่อ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้น
ไปต่อ